Oppo เอ็น สาม Flip อันนี้ซีรีส์ใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ OPPO Find เอ็น สาม Flip นะคะสำหรับรุ่นนี้รู้สึกว่าย่าถูกใจอยู่แล้วค่ะ ชอบมือถือที่เป็น Flip แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ รุ่นนี้คือ cover ทุกอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ เนื่องจากว่าเขาร่วมมือกับ Hasselblad ค่ะ กล้องดีมากๆ มีกล้อง สาม ตัว มี Cosmos Ring นะคะ แล้วก็มี Starlight Track คือตอนที่ถ่ายรูป มันเป๊ะมากๆมากๆ ทุกอย่างสวยมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตามสไตล์ของ Oppo เลยค่ะ แบบ seamless แบบทุกอย่างมันแบบมันเป๊ะค่ะ
เห็นตอนเห็นดีไซน์ครั้งแรกย่าก็แบบอุ้ยน่ารักมากเลย
สวยค่ะ รู้สึกว่าเครื่องนี้มีความหรูเพิ่มขึ้น มีความแพงมากขึ้นค่ะ
จริง
ใช่ สวยค่ะ แบบแค่แค่แค่ถือก็รู้สึก
มา เออ
อ่
อะไร
แค่ถือก็คือสวยแล้ว
า
สวย
ใช่ค่ะ
นี่
กล้องดีมากด้วยใช่ไหมพี่ย่า
กล้องดีมากๆค่ะรับประกันได้เลยค่ะว่ากล้องดีมากๆ
อืม
รู้สึกว่าเป็น OPPO Find เอ็น สาม Flip นะคะ
อืม
เป็น Portrait
อ่า
ที่ดีที่สุดถ่ายรูปได้ดีที่สุดใน
อ่า
Flip Phone แน่นอน
เหมาะกับสายเซลฟี่อย่างเราด้วย
ใช่ค่ะ แต่กล้องกล้องข้างกับกล้องข้างหลังเขาก็ดีค่ะ
เออ
อืมอืม
แต่กล้องหน้ากล้องหลัง
แบบทุกอย่างดีหมดเลยทั้งกล้องหน้า
แต่หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องเปิดปิดเปิดพับไปพับมามันจะคงทุนอะไรขนาดไหนพี่ย่า
เออ เห็นเขาบอกใช้ได้หกแสนครั้งเลยเหรอคะพี่ย่า
ค่ะ
อืม
ก็ในใน ในการใช้งานมือถืออะค่ะ ย่ารู้สึกว่า เราเปิดปิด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 
เออ
ตามที่เขาบอกอะค่ะ
อ่า
เออ
ไม่ถึงแน่นอน
อ่าอ๋อ
อืม
ใช่ค่ะแบบแบบทนแน่นอนค่ะ ทั้งทั้งรุ่นนี้แล้วก็รุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ด้วย
อ่าฮะ
เออ รอยพับล่ะคะพี่ย่าหลายคนกังวลเรื่องเอ๊ะแบบเวลาแบบฟลิปมันจะชอบมีรอยพับ
เครื่องนี้ไม่มีรอยพับ
แน่นอน
แน่นอนค่ะ
<laughs>
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะแบบ seamless มากๆ คือเขา
อ่า
อืม
ทำแบบเนียนมากๆ จะไม่รู้สึก ค่ะ
เออ
อ่ะเรื่อง
ฝากหน่อยค่ะ
อาฝากเลยครับพี่ย่า
มาสาวก Oppo ค่ะพี่ย่าเชิญชวนเลย
ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะสำหรับ OPPO Find เอ็น สาม Flip นะคะ เป็น Flip Phone นะคะที่ถ่ายรูปสวยมากๆ เป็น Portrait ที่ดีที่สุดใน Flip Phone แน่นอนค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
นี่
อ่ะพี่ย่า
ดูแบบมูลค่าสูงพอสมควรเลย
อ่า
ค่ะและ
ใช่ไหมคะ
เอ่อ
ไปถึงแหวนค่ะที่แหวน
แหวนครับวันนี้มันมันเออถามเรื่องแหวนแหวนวงนี้ยังไงครับพี่ย่า
อ๋อ
ยังไงคะมันเตะตาตั้งแต่เดินเข้ามาเลยอ่ะ
เออ แต่อามาเออ
ตลอดเลย
เออ
เออก็เออแต่อันนี้ใส่ใส่อยู่แล้วเหรอพี่ย่าใส่นี้อยู่แล้วเหรอ
อ่ะไม่เออ บอกว่า
อัน
อันนี้
อันนี้
ใช่
เดิมเหรอ
อันนี้คือตัวแหวนมั่นแหวนมั่น
ใช่
วงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อแต่วันนั้นทำไมไม่เห็นข้างหลังว่ามัน
วันนั้น
ไม่ได้ไปเพิ่มไซส์ใช่ไหม
มี มีเพชรด้วย
ไม่ค่ะเหมือนเดิมเต็งเลยค่ะ
เออ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
เอออ่ะทำไมเออทำไมทำไมวันนี้ถึงใส่มาออกงานคะพี่ย่า
เออนานๆพี่ย่าหยิบมาใส่ครั้งนี่นานนี้ยังไม่ได้ไม่ได้หยิบมาใส่ออกงานพี่ย่า
ดูใส่ทุกครั้งเลยนะ
ใส่
จริง
จริงเหรอ
ตลอด
เหรอ
ใส่ตลอดเลยเหรอ
ใช
จริงๆเราใส่ทุกวันเลยไหมคะเนี่ย
่
ไม่
หรือว่าใส่เฉพาะ
ถ้าถ่ายถ่ายหนังถ่ายละครไม่ใส่อะค่ะ
อ่า
แต่ว่าส่วนมากแบบแบบออกจากบ้านก็ติดก็ติดนิ้วค่ะ
มาออกงาน
เออเวลาใส่แล้วมันมีความกังวลไหมพี่ย่าหรือว่าเคยชินไปแล้ว
อืม
นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าแบบแบบถ้าเดินคนเดียวก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซ้อนหน่อย
ก็จะแบบว่าหมุน
ต้นเอาหมุนกลับ
อ๋อเออระยะหมุนก็เลยไม่ได้สังเกตเทสใช่ไหม
เออ เออ
วันนี้ไว้ใจพวกพี่เหรอฮะ
เอ๊ะ
เออ
มันมันปกติแล้วเราเราใส่นี่คือมันเป็นความชอบของเราเองหรือว่าพี่แบร์เขาอยากให้เราใส่ติดตัวไว้
ใส่ตลอดเวลา
ไม่ค่ะหนูหนูชอบใส่ด้วยค่ะ
เออ
มันมันมันใหญ่ดีค่ะแล้วแบบมันจบแบบไม่ต้องใส่อย่างอื่นก็ได้
อืม
อ่าเม็ดเดียวอยู่เลย
อ๋อ
แล้วค่ะแล้วก็เป็นการให้เกียรติพี่แบร์ด้วยค่ะว่า
เออ
เออ
แบบเราเราใส่เรื่อยๆเขาก็เขาใส่ติดติดมือตลอดแบบทำอะไรก็
เออ
ไปออกกำลังกายไปวิ่งเขาก็ใส่ค่ะ
เออ
อ่า
ของเราอะนะที่เราให้เขาเออ
ใช่ค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาอีเวนต์แค่นี้แล้วโอ้ยเราต้องใส่ให้เขาได้
เออ
เออ
เคยลืมใส่แล้วแบบว่าตอนไปเจอเขาไหมคะย่า
ไม่ไม่ไม่ค่อย
อืม
เออ ชอบไหมฮะแต่ว่าถูกใจกับเม็ดนี้ ไม่อยากเพิ่มอีกเหรอบอกพี่แบร์เพิ่มไหม
ไม่ไม่เออจะมีอีกไหมจะ plan จะ
พอแล้วเหรอ
plan ไว้จะมีอีกไหมว่าเออ
เป็นคอลเลก
มันแหวนแหวนมั่นแหวนแต่งอะไรเงี้ยไม่
ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด
อ๋อไม่ติด
ถ้ามีก็ไม่ติด
ใส่ครบห้านิ้วก็ไม่ติด
ไม่ติดค่ะ
เออ
เลย
เออ
ไม่ติดพอ
ซื้อมาเลยเบเบ้ซื้อมาเลย
เออ
อันนี้คือว่าอันนี้แหวนมากนะแต่ว่างานแต่งก็คือจะต้องเป็นแหวนอีก
คนละ
แต่งเออ
วงหนึ่งไหมหรือว่าจะใช้
วงการ
ต้อง
วงนี้เลยพี่ยา
ไม่ค่ะไม่ค่ะเออ แต่งานถ้าแต่งมันต้องเป็น gold band ใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นเป็นวงทอง
แล้วแต่แล้ว
อืม
ใช่ยังยังยังไม่ได้คุยกันค่ะยังไม่ได้คุยกัน
แล้วแต่คู่ เออ
เอออ่ะ
เอาใหม่เอาอีกเอาอีกวง
เอาอีกอ่า
เอาอีกวง เหรอ
ตัดสินใจเองเลยตอนนี้
เออบอกบอกพี่แบร์สิบอกพี่แบร์
<laughs> ต้องมีอีกวงค่ะพี่
อ่า
เออไกลนิดหนึ่งต้องเป็นลักษณะยังไงเราชอบแบบไหนอีกวงหนึ่ง
ถ้าเป็น แหวนแต่งงานน่ะเหรอคะ
ไม่แหวนที่เราอยากจะให้พี่แบร์ซื้อให้เพิ่มอ่ะ
อ๋อเอาเพชรเพชรเล็กกว่านี้ก็ได้
อาจะได้
อาจจะได้แบบใช้ daily ได้
เออใส่แบบทุกวันไม่ต้องกังวล
เออเออเออแต่ถ้าไปทำธุระคนเดียวพี่ย่าใส่ไหมเม็ดเนี้ย
อะไรนะคะ
เวลาไปทำธุระคนเดียวใส่ไหมลูกแหวนเนี้ย
ไปไหนมาในคนเดียว
ไม่ค่ะ
เพราะมันอันตรายใช่ปะ
มันใหญ่ใช่
เออเออก็เม็ดเล็กลงหน่อยเนาะบอกพี่แบร์เนาะเป็นแบบวง
อ่า
พี่ๆเขาพูดพี่ๆเขาบอกพี่ๆเขาแนะนำ
ออกงาน เอ อย่าส่งสายตามาไงอะพี่ก็เลยพูดให้
Yeah, yeah. Buy me another one.
แบ่งให้พี่ด้วยนะ ถ้าได้อ่ะ
อ่ะพี่ย่าเมื่อก่อนบอกว่าถ้าหลังแต่งงานจะต้องสร้างเรือนหอได้คุยกับพี่แบร์บ้างยัง
เออ
ก็ในระดับหนึ่งค่ะในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าททั้งคู่ตอนนี้คือยุ่งมากๆ
อืม
อืม
ยุ่งแบบ ไม่มีแทบแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันด้วยซ้ำค่ะก็เลยยังไม่ได้แบบ
ครับอืม อืมตอบตอบอ่า
คุยเต็ม เต็มเต็ม
แต่เห็นพี่แมวบอกว่าจะเป็นแถวในเมืองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะยังไงก็ต้องในเมืองค่ะเพราะพี่แบร์เป็นนักกิจกรรมค่ะ
อ
อ่า
อื
ม
ม
แต่ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่ายังไงก็ต้องสร้างบ้านที่เป็นเรือนหอของเราสองคนที่ไม่ใช่บ้านพี่แบร์หรือบ้านย่าที่ทำอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย
Yes
เออเราต้องมีบ้านเพิ่ม เอาไว้เราว่ากันหลังแต่งงานเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราเล็งทำเลวันนี้ว่าน่าจะได้แถวไหนหรือว่าอะไรอะมันจะต้องเริ่มจาก
เอ่อ น่าจะในเมืองเนี่ยแหละค่ะแต่แถวแถวที่ที่ย่าอยู่
อืม อืม
เออ
เพราะว่าพี่แบร์ก็มียิม
เออ
อ่าใช่
ซึ่งก็อยู่เอกมัยค่ะ
อ่
อ่า
อือหือ
า รู้จักกลางเมืองเลยนะพี่ย่า
ใช่ค่ะก็
คือมีที่ดินอยู่แล้วหรือยังไงลูก
ที่
อืมดูดูไว้แล้วค่ะว่าอยากได้ตรงไหน
อืม
แต่ยังไม่ได้ซื้อที่ใช่ไหมฮะ
คุยคุยไว้ค่ะ คุยคุย
เออ
อาจจะ
ไว้ค่ะ
หรือว่าพี่แบร์เขาซื้อที่ไว้แล้ว
ไม่อันนี้เราต้องแบ่งกันค่ะ เราต้องเรา
อ๋อ
อ๋อ
ต้องชอบกันทั้งคู่
อ่าต้องต้องแชร์ความคิดกัน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าที่อาจจะเป็นที่ในหมู่บ้านใหญ่ๆที่แบบว่าเออมีที่ว่างสำหรับไปซื้อสร้างบ้านเองได้ประมาณนั้นใช่ไหมอ่
Yeah.
อ๋อ
า
ไอซี เออ
Ooh.
เออ
ทำไมทำไมถึงอยากได้เป็นที่ที่แบบว่าใกล้ที่เดิมใกล้บ้านย่าใกล้ยิมพี่แบร์
เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าในอนาคตทุกอย่างมันจะสะดวกขึ้นค่ะ
เออ เออ
ค่ะ ย่าเป็นคนติดบ้านค่ะ
เออ
มากมากมากๆแล้วพี่แบร์เป็นนักกิจกรรม
เออ
เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในที่ที่แบบเขาอยู่ไกล
อ่า ใกล้ใกล้เคียงกัน
เออ
แบบจะได้อย่างน้อยจะได้เจอกันทุกวันแน่นอน
อ่าโอ้ยนี่วางแผนไกลมากเลยเนาะ
คิดคิดรอบคอบค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าย้ายออกไปไกลอะค่ะเราก็จะมันก็
เออ เออ
มีสิทธิ์ว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย
อ่าอันนี้คือเป็นการพี่แบร์เขารู้ไหมว่าเหตุผลข้อนี้ว่า
รู้รู้รู้ค่ะเขาเห็นด้วยค่ะ
เออเออใกล้ยิม
ไกยิม
ใช่ใช่ใช่
ทำเลโรงเรียนลูกด้วยไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น
นะ
ยังรู้สึกว่าดูแลตัวเองยังไม่ได้ค่ะเลยยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น
เอ อ เดี๋ยวแต่งก่อนเนาะค่อยว่ากันเรื่อง
เออ
ใช่ค่ะ
อื่น เอออ่ะพี่แบร์ไปยิมบ่อยล่าสุดไปต่อยมวยเห็นไหมฮะ
เอาต่อยต่อยมวยต่อยมวย
มวย
เห็นค่ะหนูไปด้วยค่ะวันนั้น
เป็นไงพี่พี่แยกคนถ่ายไปรูปนั้น
หนูไม่ได้เป็นคนถ่ายค่ะ
เออพี่แบร์เขาบอกว่ามันมีรูปขาสั้นกว่านั้นอีกอ่ะเมื่อวานเนี่ย
พี่แม่แต่งตัวโป๊เนาะ
เออ
อุ้ยเหรอย่าห่วง
มีใคร
เออ
มี
เออ
มีใครรู้สึกไหมคะ
เออใช่
เราดุเขาตั้งแต่วันนั้นเลยไหมคะ
หลังๆเขาเริ่มนะ
เออเออ
เราเราเราดุ
หลังๆเขาเริ่ม
หลัง
เขาไหม
โชว์เริ่มอะไรเนาะ
หลัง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 นี่แบบว่าเหมือนการโป๊จริง
ก็ หนูหนูหนูเข้าใจว่ามันคือ
ชุดชุดกีฬา
ชุดของนักต่อยมวยค่ะ
อ่า
เออ
เขาต้องการแบบความแบบ
แต่คล่องตัว
เออ
ใช่ใช่ใช
คล่องตัวแล้วพี่ย่าห่วงไหมฮะ
่ ไม่ห่วง
ไม่ห้ามลงด้วย
ไม่ห้า
แต่เราแซวเขาไหม
อ่า
มค่ะ
เขาก็เดี๋ยวนี้แต่งตัวโป๊นะ
เออ
ก็กางเกงสั้นดี
อ่า เขาบอกว่ามี
ไอตัวไอ
เขา
ที่เป็นกางเกงสั้นนี่คือย่าห้ามลงไหมเพราะว่าพี่แบร์เขาบอกเขาไม่ลงเขาไม่กล้าลงอันที่แบบสั้นมากๆอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
เขาบอกย่าเห็นหมดแล้ว
Liar.
เออจริงเหรอ พี่แบร์เป็นไรโอเลยเหรอ
ไม่เห็นรูปแต่ว่าเห็นตอนที่เขา
หรือหรือว่าเห็นตัวจริง
อ่
ซ้อมอะค่ะเห็นตอน
อ๋อซอง
า
ที่เขาซ้อมแต่ไม่เห็นรูป
สองอ๋อ
เออเออเออ
ใช่ค่ะเหมือนแบบร้อนก็เลยถกอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันสั้นแค่ไหนพี่ยามันเป็นแบบ
อืม
underwear ดูเป็น underwear เลยหรือยังไงลูก
ก็ hot pants อะค่ะอารมณ์แบบ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าพี่แบร์เขาลงย่าทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ก็โอเคค่ะ
เอ อย่าบอกหน่อยให้พี่แบร์ลง
มี
เอา
คน
ใครใคร
มีคนอยากดูมีคนอยากดู
เออ
ชัดเจนไปแล้วนะเราอ่ะ
ลงเลยลงเลย
เอ อ
เออแต่ย่าไม่ห่วงพี่แบร์จะลงก็ได้ไม่ลง
ไม่ห่วง
ก็ได้
It's okay ค่ะเขา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลิกห่วงแล้วไหมพี่ย่าไม่แบบไม่ได้มีไม่
อืมไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกห่วงไม่ไม่เคยรู้สึกว่าห่วงว่าแบบพี่แบร์ชอบลงรูปโป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่า it's his body ค่ะ